คุณผู้ชมคงเคยมีบางสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้เรารู้สึกว่าสวยงาม แต่ก็แอบสงสัยเล็กๆในใจว่าสถานที่เหล่านั้นได้รับการอนุญาตก่อสร้างมาอย่างถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของการลุกล้ำลำน้ำและที่ดินของรัฐ คณะ TaC Team ซึ่งประกอบไปด้วยชมรมสตรอง ปปช และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อป้องปรามความเสี่ยงการทุจริตคอร์รัปชันด้านทรัพยากรธรรมชาติ ณ จังหวัดแพร่ บริเวณลำน้ำแม่ก่อน ป่าแม่ก่อน และป่าแม่สายบริเวณด้านหลังวัดพระธาตุช่อแฮถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชันวันนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงกันค่ะ จากการรวบรวมประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตประจำปี พ.ศ. 2565 สำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริต ได้รับข้อมูลประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตจากสำนักงานปปช.และชมรมสตรองจังหวัดแพร่ กรณีการรุกล้ำลำน้ำแม่ก่อนและการบุกรุกที่ดินพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ก่อนและป่าแม่สายบริเวณด้านหลังวัดพระธาตุช่อแฮ โดยชาวบ้านในพื้นที่อาศัยอยู่รอบลำน้ำสายนี้ ได้ใช้น้ำในการทำเกษตรกรรมเป็นหลัก และได้มีการร้องเรียนจากชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งว่ามีการปิดกั้นลำน้ำกักเก็บน้ำในลำห้วยไว้ใช้ประโยชน์ส่วนตัว คือกั้นไว้ใช้ประโยชน์ของร้านอาหารเพื่อให้ลูกค้ามานั่งทานอาหารและเครื่องดื่มท่ามกลางสายน้ำจนทำให้น้ำไม่ไหลลงสู่พื้นที่การเกษตร สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ปลายน้ำ
ผมบอกว่าพื้นที่หลังพระธาตุมีการบุกรุกลำน้ำผมเมื่อก่อนไปทำเกษตรนะครับแล้วแปรรูปมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะผมก็แปรรูปมาเป็นทำร้านอาหารเพิ่มแล้วแกก็เหมือนว่าเรามาบุกรุกทางเจ้าหน้าที่แกก็มาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าเป็นตามที่การร้องเรียนไปหรือเปล่า
จากการลงพื้นที่นะครับพบว่ามีการก่อสร้างร้านอาหารจริงนะครับแล้วก็มีการสร้างฝายสร้างสะพานข้ามลำน้ำไปนะครับจากการประชุมในวันนี้นะครับก็คือการที่จะดำเนินการตามกฎหมายครับบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจุดไหนนะครับที่มีการดำเนินการผิดกฎหมายอย่างชัดเจน ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับแล้วก็ดำเนินการรื้อถอนนะครับให้สิ่งปลูกสร้างนั้นหมดไปจากพื้นที่ก่อนนะครับ
ในเบื้องต้นนะครับข้อตกลงในที่ประชุมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองอย่างเคร่งครัดเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
จากนโยบายท้องถิ่นที่จะพัฒนาเส้นทางหลังวัดพระธาตุช่อแฮให้เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด ซึ่งอาจทำให้นักลงทุนทั้งในและนอกพื้นที่เข้ามาจับจองที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เพราะฉะนั้นการพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการควบคุม ไม่ให้เกิดห่วงโซ่ปัญหาตามมา จึงเป็นสิ่งสำคัญในการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในถอนหมุดความเสี่ยงหยุดคอร์รัปชันซีซั่นหน้า สวัสดีค่ะ